สวัสดีค่ะ กินแซบแบบนัวๆค่ะ ลาบขมเด้อค่ะ ก้อยขมก้อยขมก้อยขมใส่เพี้ยร้านสามพี่น้องเจ็ดสิบบาทยังได้บักหลายหนึ่ง อืมอืม ผัก อืมผัก หมกพริกแกม เข้าไป ร้านสามพี่น้องอยู่ บ้านไม้ บ้านไม้ ตำบลบ้านไม้ค่ะอำเภอบ้านม่วงจังหวัดสกลนครติดทางถนนดำเลยค่ะ อยู่เส้น ไป อุดรคำตะกา อืม เพื่อนโอภาสแนะนำมา เลิศ เห็นจากในคลิป อืม เก๋ คักขนาด หอมข้าวคั่ว พอดีกลับบ้าน ก็เลยมาแวะกิน เติมน้ำจักบาทด้วย เขาว่าแซ่บก็เลยว่าแวะกินเออแซ่บคักอีหลีได้หลายคือความเขาว่า ได้หลายแฮง เนื้อเขาห้อยโอนโตนเอ็นเตนอยู่เป็นขาเป็นขาซื้อเนื้อกลับบ้านก็ได้อันบ่เติ้น
ได้
อืม
เขาเขาเชือดเอง
ขายเนื้อเอง ทำเอง นี่ขาหอย ขาเนื้อหอย อยากรังสรรค์เมนูไหนบอกเขาได้เลยจ้ะ แซ่บค่ะ อันนี้ก้อยเพีย แซ่บ ต้ม เจ็ดสิบบาท ก้อยเท่าไหร่ก็
เจ็ดสิบ
เจ็ดสิบบาทได้บอกหลายอย่าง กินสี่ห้าคนก็บ่หมดดอก หลายคักหลายเนี่ย คนมากินดีดี อืม คักขนาด อืม นู่นค่ะ อืม ย่างเนื้อเสือเสือคักเสือแน่ อืม ซอยจุจุคักจุแน่อีหลี ร้อยหนึ่งได้บักหลาย ป้าค่ะ ผู้ใดทานมาแถวอำเภอบ้านม่วงนะคะแวะ ได้เด้อค่ะร้านสามพี่น้อง อยู่บ้านไม้อำเภอบ้านม่วงจังหวัดสกลนครค่ะมื้อนี้ก็ขอลาเพียงเท่านี้ค่ะสวัสดีค่ะ